จริงไหม
เอาก็แฟนคลับแต่ละคนน่ารักกันหมดเลย
อืมแล้วแต่ละคนนี่คือแบบตั้งใจจริงมากๆเพราะว่ามาจากกรุงเทพบ้างภูเก็ตบ้างสุราษฎร์บ้าง
ใช่ ครับ
แล้วก็คนในพื้นที่นครศรีธรรมราชด้วยมีจังหวัดอื่นนอกเหนือจากนี้ไหมคะ
จริง
นอกเหนือจากที่พูดไปที่ไหนคะ เชียงใหม่
ชิงโอ้โห
จริงดิ
มันไม่ใช่การแค่แบบนั่งเครื่องจากกรุงเทพมาที่นี่แล้วนะมันคือนั่งจากเหนือมาใต้เลยนะ เอาภูวินไง
รักภูวินไง
อุ้ย
สาวใจเรามันได้
อยาก
สุดยอด
อยากอยากให้อะไรสักอย่างแต่ไม่มีอะไรให้ให้ใจไปแล้วกันนะ
ไหนคะใจอยู่ไหนคะ
ฮะ
อ่า
อะไรนะอยู่อยู่ที่ใครนะ อุ้ยงั้นงั้นเอากลับมาก่อน
สรุปเอาใจคืนมาแล้วอ่ะมาเราสัมภาษณ์คุยกันนิดนึงดีกว่าช่วงท้ายนะคะวันนี้รู้สึกยังไงบ้างที่ได้มาร่วมงานกันกับซาบีน่าและนิยมยีนซึ่งถือว่าร่วมงานกันเป็นครั้งแรกแล้วก็มานครศรีธรรมราชครั้งแรกด้วย
ใช่ก็สนุกมากๆเลยครับผมทุกคนให้ เสียงตอบรับที่ดีมากๆกันถูกไหม ก็ถ้ามีงานหน้าแล้วมี มีทางซาบีน่าและทางนิยมยีนชวนมานครศรีให้ผมมาผมก็มาครับแต่อยู่ที่ว่าคนนครศรีอยากให้ผมมาอีกหรือเปล่า
อยากไหม ทุกคนบอกว่าอยากให้มาอีก
อยากใช่ไหม งั้นวันนี้ผมก็ขอฝากซาบีน่ากับนิยมยีนด้วยนะครับผม
นี
ทั้งสองอ่ย่าง mix and match ได้ดีกันมากเลยนะครับทั้งบูธทั้งทางซ้ายทั้งขวาและข้างหลังนะครับผมฝากด้วยนะครั่บ
นี เอาใจแบรนด์ขนาดนี้ จ้างมาอีกนะคะ โอ้โห
โอ้โห อันนี้ก็ตรงเกิน
อะไรนะคะเขาบอกว่า
อันนี้ก็ตรงเกิน
เขาบอกว่าอะไรคะ
ฮะ ก็อันนี้ ครับ
อ๋อโอเคได้
คราวหน้าเอาพี่ปอนมาด้วย
ได้ ผู้บริหารนั่งฟังอยู่ ผู้บริหารบอกครั้งต่อไปเดี๋ยวจัดให้ใช่ไหมคะกดดันผู้บริหารสุดๆ เอาล่ะมาที่พูดถึงสไตล์การแต่งตัวของทางภูวินบ้างนะคะวันนี้ก็
ครับผม
มาพร้อมกับเสื้อแจ็คเก็ตยีนกางเกงยีนค่ะวันนี้ mix and match มานะคะถามนิดนึงปกติชอบแต่งกายสไตล์ไหนยังไงบ้าง
ปกติเป็นคนแต่งแบบมินิมอลครับแบบสบายสบายคือก็จะใส่กางเกงยีนเป็นหลักเนี่ยแหละเพราะว่าเอ่อผมเรียนอยู่วิศวะครับผม
อืม ค่ะ
แล้วปกติเนี่ยของที่มัน match กันอยู่แล้วก็คือกางเกงยีนเสื้อยืดสีขาวแล้วก็เสื้อช็อปก็จะเป็นชุดประจำที่ผมใส่ไปมหาลัยอยู่แล้วก็จะใส่กางเกงยีนทุกวันเป็นประจำวัน
อืม ค่ะ อ่า อุ้ย ถ้าไม่บอกว่าเรียนวิศวะนี่คือดูไม่ออกเลยนะ
ทำไมอะครับ
ดูไม่น่าจะใช่หนุ่มวิศวะ
จริงเหรอ
ดูสะอาดสะอ้านน่ารักขนาดนี้เนาะ ใช่
มันก็อาจจะมีมุมอื่นที่คุณคนอยากจะยังไม่รู้ก็ได้นะ
อ่า มีมีทริคในการแต่งตัวไหมคะที่จะแนะนำแฟนๆของเราหน่อย
ทริคของผมอะครับผมว่าของของผมผมจะเป็นคนที่แต่งตัวค่อนข้างเรียบง่ายครับคือเป็นเอ่อชุดจะมีไม่เกินสองสามสีครับผมก็อาจจะเป็นแจ็คเก็ตสีหนึ่งเสื้อยืดสีหนึ่งกางเกงสีหนึ่งอะครับผมก็เลยจะ
อืม
match กันค่อนข้างง่ายอย่างเช่นถ้าเรามีกางเกงยีนเป็น base แบบสีน้ำเงินสีฟ้าอยู่แล้วเสื้อที่มันเข้ากันง่ายๆเป็นพวกเสื้อสีดำเสื้อสีขาวเสื้อ
ค่ะ นี่ ค่ะ
เอ่อที่มันเป็นสี plain ๆนะครับผมแค่เนี้ยก็โอเคแล้วครับ
อ่า เรียกว่าเป็นคนแต่งตัวแบบแนวมินิมอลด้วย
ใช่ครับผม
นะคะแล้วก็วันนี้กางเกงกับเสื้อมาจากแบรนด์
นิยมยีน
นี่ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าใส่แล้วเท่แบบนี้ต้องมาจากแบรนด์นิยมยีนนะคะแล้วก็ถ้าพูดถึงให้คุณภูวินเนี่ยเลือกชุดของซาบีนามาสวมใส่คู่กันกับกางเกงยีนของนิยมยีนแบบเลือกให้คุณผู้หญิงสักคนหนึ่งหรือว่าใครก็ได้นะคะอย่างอย่างตายกตัวอย่างวันนี้ตัวเองก็ใส่กางเกงของนิยมยีนแล้วก็ใส่เสื้อนะคะเป็นรุ่นแบบสปอร์ตของทางซาบีนาวันนี้เราเลือกเป็นสีเหลืองเราอยากรู้ว่าภูวินจะเลือกเสื้อให้คู่กับกางเกงอ่ะเป็นสีอะไรดีถ้าเลือกให้ใครสักคน
อืมของผมอะครับผมชอบเรียบง่ายครับผมผมว่าขาวกับน้ำเงินหรือขาวขาวกับฟ้าเนี่ยเข้ากันได้ดีอยู่แล้ว
อ๋อเน้นโทนเรียบเรียบ
เป็นโทนเรียบๆที่เอ่อเรียบง่ายแต่ว่าทุกคนใส่ได้กันหมด
เรียบง่ายแต่ไม่น่าเบื่อ
ใช่
เพราะใส่ได้ตลอดไม่มีเอาเนาะ
ใช่ ใช่คือผมก็ใส่อยู่ทุกวันเนี่ยเสื้อยืดสีขาวกางเกงยีนเนี่ย
อืม
ทุกคนเบื่อหรือยังอะชุดเนี้ย
เบื่อไหม
อืมได้ไง
ไม่เห็นมีใครเบื่อเลยเพราะว่าเป็นสไตล์ที่แต่งได้ทุกวัน everyday look นะคะแล้วก็พูดถึงอีกเรื่องหนึ่งอันนี้พลาดไม่ได้วันนี้มากับนิยมยีนนะคะพูดถึงกางเกงยีนตัวโปรดนิดนึง
ครับ
ชอบที่สุดทรงไหนแบบไหนยังไงเล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
ชอบที่สุดเหรอครับผมเป็นคนที่ชอบใส่กางเกงยีนสบายๆครับผมผมนะผมจะไม่ผมเป็นคนไม่ค่อยชอบแบบเอ่อ
อืม
slim fit เท่าไหร่ผมจะชอบเป็นแบบเนี้ยครับที่เป็นขากระบอก
แบบนี้ค่ะกระบอก
อ่าใช่แล้วก็มีความแบบเอ่อ
อ่า
ปล่อยลงไปเยอะๆหน่อยเพราะว่า
ค่ะ
ผมรู้สึกว่าอ่าด้วยพอเราอยู่เมืองไทยด้วยนะพอใส่อะไรที่มัน slim slim fit fit หน่อยมันก็จะมันเหมาะมันเหมาะกับห้องแอร์
อึดอัด อืม
เออใช่ตอนนั้นผมรู้สึกว่าเวลาแบบอยู่มหาลัยอย่างเงี้ยนั่งอยู่ข้างนอกนั่งอยู่กับเพื่อนๆแล้วก็อาจจะต้องแบบ
อืม ค่ะ
ไป เล่นบาสบ้างไปเตะบอลบ้างมันยังมีที่ให้แบบวิ่งทำนู่นนี่นั่นได้ครับผม
อืม อ๋อถ้าเป็นแบบ slim fit เข้ารูปเกินก็จะรู้สึกว่าไม่เหมาะกับไลฟ์สไตล์ของเราใช่ไหม
ใช่ครับผมแต่ว่าผมว่าอันนี้เนี่ยอยู่ที่ว่าแต่ละคนชอบแบบไหนเลย
อืม
คือจริงๆแล้ว ทั้งสองอย่างก็สามารถใส่ในเอ่อแต่ละสถานการณ์ได้เหมือนกันก็อยู่ที่ว่าคุณชอบแบบไหนเลยครับผม
ค่ะ อืม นี่แต่ว่าถ้าภูวินเลือกก็เลือกเป็นทรงประมาณนี้เลยค่ะกระบอกใส่สบายๆนี่ตัวนี้ชอบไหมคะ
ครับผม อ่ะชุดนี้ชอบครับผมคือเน้นที่สุดคือผมเน้นสบายครับผมเป็นคนแต่งตัวเรียบง่ายสบายๆแล้วเอ่
แล้วก็ นี่
อ เนี่ยแหละครับสบายแล้วครับ
ภูวินบอกว่าชอบกางเกงยีนของนิยมยีนตัวนี้ทุกคนชอบไหมคะ
แต่จริงๆแล้วผมก็เคยใส่
ชอบทั้งภูวินและชอบทั้งนิยมยีนใช่ไหม
จริงๆแล้วผมก็เคยใส่ชุดนี้นิยมยีนบ่อยมากเลยนะพวกแจ็คเก็ตยีนเนี่ยก็เป็นของนิยมยีนผมมีเยอะอยู่ที่บ้าน
จริงดิ อ่านี่คือใส่จริง แล้วก็วันนี้ก็จัด match มาเรียบร้อยแล้ว complete look เป็นแบบนี้
ครับผม
ง่ายๆ สบายๆ แต่ดูแล้ว ใช่ค่ะ หล่อมากนะคะ
เราก็ชมกันเกินไป
หลักฐานก็เห็นอยู่ทนโทษค่ะ <laughs> ช่วงนี้นะคะเชิญผู้โชคดีของเรานะคะสิบท่านถ่ายรูปทีละคนใช่ไหมคะมาช็อปกันหน่อยดีกว่าที่เซ็นทรัลนครศรีเพราะว่างานของเราจะมียาวเลยค่ะไปจนถึงวันที่หนึ่งพฤษภาคมรวมสิบสี่วันค่ะเชิญชวนทุกคนมาร่วมงานหน่อยค่ะ
ครับผมก็อยากจะเชิญชวนทุกคนมากันนะครับผมลองมาช็อปดูลองมาดูของกันได้นะครับมีอะไรที่ถูกใจลองซื้อกลับบ้านกันไปใช้กันได้เลยนะครับผมก็ฝากด้วยนะครับ
ฝากด้วยทุกคนค่ะพูดขนาดนี้แล้วต้องซื้อไหมคะ
ไหนมีคนจะกลับมาอีกกลับมาเซ็นทรัลอีก
มาอีก
อ่าโอเค
โอ้ย น่ารักทุกคนจริงๆอ่ะเดี๋ยวช่วงสุดท้ายนะคะให้คุณภูวินได้ฝากผลงานดีกว่าเพราะว่าแฟนๆเขาก็อยากจะชมผลงานของคุณภูวินตลอดเลยตอนนี้มีอะไรให้ติดตามบ้างคะ
ครับผมตอนนี้ก็ <laughs> เยอะอยู่เหมือนกัน <laughs> มีใครได้ดูหุ่นพยนต์หรือยังหรือบุพยนต์หรือยัง
โอ
อ่า
้
งั้นสำหรับใครที่ยังไม่ดูฝากหนังเรื่องหุ่นพยนต์กับบุพยนต์ด้วยนะครับผมและมีใครได้ฟังร้อยฤดูหนาวไหมยัง อ่าขอฝากอีกอย่างหนึ่งนะขอฝากให้ไปฟังร้อยฤดูหนาวกันด้วยนะครับผมครับก็สองหลักๆมีสองอย่างนี้ครับฝากกันด้วยนะครับ
แล้วก็อีกหนึ่งช่องทางค่ะที่สามารถที่จะแท็กภาพไปได้เพราะว่าวันนี้เชื่อเลยทุกคนถ่ายทั้งภาพถ่ายทั้งคลิปเรียบร้อยแล้วนะคะก็ไปแท็ก ไอ จี ได้เลย ไอ จี ชื่ออะไรฝากด้วยค่ะ
and เอ่อ phuwintang ครับ P H U W I N T A N G ครับผมทั้ง ไอ จี และ Twitter ครับใครมีอะไรก็ลอง mention มาดูเผื่อจะเห็น
อ่ะสุดท้ายค่ะมีอะไรจะพูดกับแฟนๆบ้างอันนี้สุดท้ายท้ายสุดแล้วจริงๆเชิญเลยค่ะ
เหนื่อยกันไหม เราไม่เหนื่อยเลยจริงเหรอ แต่วันนี้เราอาจจะต้องลากันแล้วว่า งั้นถ้ามานครอีกครั้งหนึ่ง มาได้ไหม มาเจอทุกคนนะ งั้นครั้งหน้าผมไม่มาคนเดียวนะ โอเค งั้นขอจองคิวทุกคนในนี้ก่อนเลยนะครั้งหน้าเจอกันนะ ครับขอบคุณมากเลยครับ
เอาละค่ะขอเสียงกรี๊ดด้วยให้กับคุณภูวินขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
สุดยอดโอ้โห เดี๋ยวให้คุณภูวินได้ลงไปพักผ่อนก่อนนะทุกคนนะ โอเค
บ๊ายบายครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ วันนี้สนุกมากน่ารักไหมคะ